คืออยากจะบอกว่าพรุ่งนี้ยังมีอีกวันหนึ่งที่จะมีเขาเรียกอะไรนะ
ค่ะ
Art Performance อีกหนึ่งวันนะฮะพรุ่งนี้เนี่ยจะ
ค่ะ
อันนั้นจะพรุ่งนี้จะเด็ดกว่านี้อีกนะ
พรุ่งนี้มีอะไรบ้างคะพรุ่งนี้มีใครมาบ้าง
พรุ่งนี้เนี่ยเราจะเป็นรวมแบบ3ศิลปะ3แขนงรวมกัน
เหรอโอ
มีด้นตรี
อือ
นะฮะแล้วก็มี การเขียนภาพ
อือหือ
แล้วก็มีนักเขียน
อืม
มาอ่านบทกวี
โอ้โห
มันรวมกันเลยในเวทีนี้อีก
โอ้โห
โอ้โหพรุ่งนี้อลังการอีกแล้วนะฮะ
อะไรจะขนาดนาน
สำหรับงาน Major Street Art นะครับก็แวะเวียนกันมาชมได้นะฮะมีงานจนถึงวันอาทิตย์เลยนะครับ
ค่ะ
และโดยเฉพาะ
ตอนนี้มีใครเสร็จแล้วบ้างคะ เสร็จแล้วพี่วันเสร็จแล้วหนึ่งท่านนะคะ
อีกสักเพลง
พี่ต้นเสร็จหรือยังคะพี่ต้นเสร็จแล้วเสร็จไปแล้วสองท่านขอเสียงปรบมือให้ศิลปินของเราสองท่านตอนนี้เสร็จแล้วเหลืออีกสองท่านยังไม่เสร็จอ้าวพี่เจก็เส
พักเลย อ่ะ
ร็จแล้วเหมือนกันเสร็จแล้วสามท่านนะคะ
แต่ผมยังอยากจะแถมอีกสักหนึ่งบทเพลง
ได้ให้พี่วันหนูให้พี่หยอดของเรา
ข้างหน้าจะมีการจองภาพแล้วนะ
พี่ ไม่ใช่พี่หยอดเมื่อกี้ก็ทุกคนก็ตามหา พี่หยอดมาที่หลังก็เสร็จคนสุดท้ายด้วย
นี
พี่หยอด่คะเพลงนี้หนูจัดให้พี่โดยเฉพาะ ขอบคุณนะคะ
เพลงนี้นี่
ไม่ใช่
เฮ้ยแปลกมากวันนี้ลงตัวมากเลยเพลงสุดท้ายนี่ผมเลือกเพลงนี้เลยนะครับ
ค่ะ
เป็นความรักอย่างหนึ่งครับที่เรา
อือฮึ
ทุ่มเทไปให้ใครสักคนเนี่ยเหมือนการรินน้ำเนี่ยหรือรินกาแฟลงมาในแก้วเนี่ย
ค่ะ
พอมันล้นเนี่ยมันก็จะกลายเป็นน้ำหยาดน้ำตาออกมา
อ่าฮะ
ได้ครับ
มีเพลงก็ยังเติมได้อยู่
ยังมีเพลงเติมได้อยู่ครับพี่ต้น
ได้เอาอีกหนึ่งเพลง
เติมได้อีก
เป็นเพลงปิดท้ายสำหรับการโชว์วาดภาพ
ใช่
นะคะ
ซอฟต์ๆเบาๆนิ่งๆ
วันนี้แบบ feel หวานๆ
ไป
เดี๋ยวเราอยากจะเชิญชวนหลายๆท่านนะคะที่อยู่แถวๆนี้ลองมายืนดูกันดูความสามารถของพี่ๆทั้ง4ท่านของเรานะคะศิลปินทั้ง4ท่านวาดรูปต่างคนต่างสไตล์นะคะกับบทเพลงที่วันนี้เราเล่นถ่ายทอดเป็นสไตล์ลาตินแจ๊สนะ ดูกันว่าเป็นยังไงเพลงสุดท้ายเป็นเพลงอัลบั้มเป็นเพลงของเรานะคะ
ใช่ ซิงเกิลใหม่ซิงเกิลใหม่
ซิงเกิลใหม่ของเรานะคะ
ตอนนี้กำลังบันทึกเสียงอยู่นะฮะ
ค่ะ ดนตรีไปแล้วนักร้องตามไปที่หลัง
ดนตรีไปแล้ว เดี๋ยวกำลังนักร้องก็กำลังมา
ค่ะแล้วก็เดี๋ยวจะหาฟังได้ทาง YouTube ก่อนเนาะ
ใช่ก็ติดตามเราพวกเราได้ครับที่แฟนเพจ ลำดวนลาติโก้นะฮะ
ลำดวนลาติโก้นะคะ เป็นเพลงที่ชื่อว่าน้ำตาค่ะ ฉันเรียนรู้บางสิ่งจากรักที่เลยผ่านรักที่ต้องการแค่เธอ เท่านั้น แต่แล้วในความสุขกลับทุกข์จนเกินกว่า แม้วันคืนเวลา ก็ทอดทิ้งฉัน รักจนเกินจะห้ามใจ แต่แล้วทำไม ยังเหินห่าง อย่างนี้ เปรียบดังน้ำที่เติมลงไป ในแก้วใบหนึ่ง รินไปจนถึงขอบหัวใจ จะรินมันลงไป อีกมากเท่าไร น้ำที่ล้นออกไป ก็คือหยาดน้ำตา ฉันเรียนรู้บางสิ่งจากรัก ที่เลยผ่านรักที่ต้องการแค่เธอ เท่านั้น แต่แล้วในความสุขกลับทุกข์จนเกินกว่า แม้วันคืนเวลา ก็ทอดทิ้งฉัน รักจนเกินจะห้ามใจ แต่แล้วทำไม ยิ่งเหินห่าง อย่างนี้ เปรียบดังน้ำที่เติมลงไป ในแก้วใบหนึ่ง รินไปจนถึงขอบหัวใจ จะรินมันลงไป อีกมากเท่าไร น้ำที่ล้นออกไป ก็คือหยาดน้ำตา มันอยู่ที่ใจ ของเธอ มันเพียงพอแล้ว เพราะความรัก เปรียบดังน้ำที่เติมล ไป ในแก้วใบ หนึ่ง รินไปจนถึงขอบ หัวใจ จะรินมันลงไป อีกมากเท่าไร น้ำที่ล้นออกไป ก็คือหยาดน้ำตา เปรียบดังน้ำที่เติมลงไป ในแก้ว ใบ หนึ่งรินไปจนถึงขอบหัวใจ จะรินมันลงไป อีกมากเท่าไร น้ำที่ล้นออกไป ก็คือหยาดน้ำตา
มันไม่ใช่งานวัดอะมันเป็นคล้ายๆงานมีปลาโป่งปลาเปิด
ขอเสียงปรบมือให้พี่ๆทั้ง4ท่านด้วยนะคะ เป็นอันสำเร็จเสร็จสิ้น ทั้ง4ภาพนะคะเดี๋ยวเราจะได้มาพูดคุยกับทั้งพี่ต้นพี่แจงพี่หยอดแล้วก็พี่วานด้วยนะคะ
ใช่
4คน4สไตล์4แบบอันนี้มือไม้เลอะกันไปเลยทีเดียวเช็ดล้างไม้ล้างมือไหมคะพี่ ไม่เป็นไรครับพี่ไม่ต้องแปะหน้าหนูก็ได้ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราสัมภาษณ์กันนิดนึงสำหรับท่านแรก เดี๋ยวเราจะสัมภาษณ์ผู้ชมด้วย
เออ
นะคะว่าชอบภาพไหนของใครเป็นพิเศษนะคะมีสองท่านคุณเสื้อชมพูกับคุณเสื้อตัวนี้คนนี้นะคะคุณสุภาพบุรุษคนนี้กับคุณ
ใช่ คือ
คนนี้ชอบมากเลยมายืนถ่ายรูปอยู่จะเพิ่งไปไหนเดี๋ยวขอสัมภาษณ์หน่อยนะตัวเองนะแป๊บนึงนะ
ใช่ คือเมื่อเสร็จงานแล้วนี่ต้องให้ศิลปิน present ด้วย
ถูกต้อง
ว่าเขาคิดอะไรอยู่นะฮะ
ถูกค่ะเราเริ่มต้นจาก พี่วันก่อนดีกว่าพี่วันเราอยู่ไกลที่สุดขอเชิญพี่วันทางนี้หน่อยค่ะพี่วันค่ะเดี๋ยวหนูไปนุช
น้องเอ๋ เดินไปหาพี่วาน คนละฝ้าก
พี่วันคะ เดี๋ยวหนูจะขอสัมภาษณ์พี่วันนิดนึงโอ้โหไปใกล้ๆภาพสวยมากเลยอ่ะ สวยมากสวยมากพี่ถ่ายทอดอะไรคะ
เกี่ยวกับความรัก
เดี๋ยวให้พี่วันพูดถึงภาพนี้นิดนึงพี่วันมาทางนี้หน่อย มันมืดมากมันมืดมากมองไม่เห็นหน้าพี่เลยนะคะ พี่วันจ๋ามือเลอะไหม
ต้อง
ถามก่อน ก็คือว่าอยากเราทราบว่าพี่วันพอฟังเพลงพวกเราแล้วครับ คิดถึงอะไรฮะคิดถึงอะไร นะ
คิดถึงคิด
ยืนไม่ไหวขอเกาะเสาได้ไหมคะ คือที่ไม่อยากออกมาไม่ใช่อะไรพี่ไม่ไหวครับ ขอเกาะเสา ถ่ายไว้หน่อยได้ไหมคะนี่คือความจริงชีวิตศิลปินค่ะ
มันใช้พลังเยอะใช้พลังเยอะ
เกี่ยวกับความรักครับผมว่า
ครับครับ
ความรักถ้าไม่มีความผิดหวังความรักไม่แข็งแรง
ความรักถ้าไม่มีความผิดหวังก็จะไม่แข็งแรง
ครับผม
นะครับเพราะฉะนั้นนะครับกลับไปเลิกกับแฟนนะฮะ จะได้แข็งแรงขึ้นนะฮะใช่ไหมฮะ
ไม่ ไม่แนะนำไม่แนะนำนะ
เอาไม่แนะนำไม่แนะนำคือแบบว่าอาจเป็นเรื่องบังเอิญที่ทำให้ชีวิตต้องเป็นอย่างนั้นแล้วทำให้ชีวิตเราแข็งแรงขึ้น
ครับผม ครับ
สุดยอด
โอ้พอใช้คำว่าแค่บังเอิญนี่โดน
ใช่ไหมฮะ
ก็แค่เรื่องบังเอิญ
แค่เป็นเรื่องบังเอิญเฉย
พี่คะแล้วหนูมันหลายรอบแล้วหนูก็ต้องแข็งแรงมากเลยสิคะพี่
โอ้ double แข็งแรง
double แข็งแรงเลย
ของพี่นี่นะไม่อยากจะพูด
<laughs> ค่ะ
แต่งเพลงมาแต่ละเพลงนี้เรื่องจริงทั้งนั้น้
โอ ชีวิตแบบว่า
ฮะ
เศร้ามาก
ถ้า ไม่ใช่เรื่องจริงไม่โดนใจ
ครับ ไม่โดนพี่ผมเป็นคนที่ว่าคือมาจ้างผมจะเขียนเพลงนี้ไม่มีทางนะพี่
เพราะผมเอาชีวิตผมเท่านั้น
ครับผม ต้องเอาชีวิตผมเข้าแลก
ผมแต่ง
ผมเลยต้องมีแฟนเยอะมาก
เอา
ผมแต่งเพลงไม่ได้นะครับ
<laughs> อุ้ยตายแล้วเดี๋ยว
แต่ผมเขียนได้
ดูนะ
เซนเซอร์
ใครแล้วคนนี้สะดุ้งเลยนะเนี่ย
เฮ้ยคนนี้สุดท้ายแล้วเอ๋ครับอายุขนาดนี้แล้ว
โอเค เอางั้นพี่ก็ไม่มีไฟในการแต่งเพลงแล้วดิ
นะฮะ ก็หมดแล้ว
มีหน้าหนูรอมา3 ปีแล้วว่ะ
เดี๋ยว ต่อไปนี้ลำดวนจะไม่เพลงอกหักแล้ว
เดี๋ยวครับ ผมถามหน่อย
ค่ะ
ครับพี่
ถ้ารถไฟหยุดเดินเนี่ยเราจะหา ประสบการณ์ได้ที่ไหนนะครับ
นี่ คืออย่างนี้ครับ
มันหมายความว่าอย่าหยุดหาไปเรื่อยๆอะฮะ
อย่าหยุดนะอย่าหยุดนิ่ง
อย่าหยุดอกหักหรือว่ายังไงครับพี่ คืออย่างนี้ครับคือว่าจากนี้ไปเนี่ยวงลำดวนจะเป็นเพลงรักแล้ว
ดูมีความสุขบ้าง
เพราะ เราจะกำลังทำโปรเจกต์ที่จะไปเล่นในงานแต่งงาน
ค่ะ
เรา
รู้สึกว่าจะหางานง่าย
วงเรานี่วงเราถูกกีดกันจากงานแต่งงานทุกงานแต่งงานเลย
เพลงเราเศร้าตลอด
เพราะว่าแต่ละเพลงนี่แม่งอกหักทุกเพลงเลยนะฮะ
ค่ะ
ถึงโดนใจครับ
ถึงโดนใจครับพี่นะครับ
ค่ะ